คน แล้วเราพูดให้กับชีวิตแย่ๆ มันก็เกิดได้ เช้ามาก็บ่นแล้วฉันไม่มีตังค์กินข้าวฉันไม่ <laughs> บางทีนะการบ่นเนี่ย มันก็เหมือนกับการสั่งจิตตัวเองไว้แล้ว ฉันไม่มีเงิน ฉันทำไม่ได้อย่างเขาหรอก เราสั่งให้กับตัวเองแบบ ไม่ดีเราก็จะได้แต่สิ่งไม่ดีเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อญาณิกานักพูดสร้างแรงบันดาลใจกฎระดับโลกนะคะ เคยทำงานประจำมา 13 ปีนะคะทุกคน เคยทำงานประจำมานานถึง 13 ปี 13 ปีนี่ก็ถือว่านานเหมือนกันนะ บางคนทำ 20 กว่าปี พออายุ 70 ยังไม่อยากปลดเกษียณเลยทุกคน 20 กว่าปีอ่ะ ไม่ปลดนะ จะรออีกประมาณ 80 หรือปลดนะ บางคนนะ เสียดายงานแต่ไม่เสียดายสุขภาพ เราจะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปกินใช้ในบั้นปลายชีวิตเลย ถ้าเราอยู่ถึง 80 ปีในอายุการทำงาน